สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อนะคะในหนังสือเสียงหัวข้อเกี่ยวกับคู่มือเกษตรกรรู้ไว้ใช้จริงชุดความรู้ในการเพาะพันธุ์เมล็ดนะคะค่ะเรามาต่อกันหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ หลากหลายวิธีคัดพันธุ์ข้าวกล้องไว้ใช้ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะบริษัทเมล็ดพันธุ์ขนาดใหญ่กำลังเข้ามามีบทบาทในการควบคุมเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์ โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญของชาวนา ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวกำลังถูกถ่ายโอนไปสู่ธุรกิจภาคเอกชนมากขึ้น เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกถูกผลิตนะคะ และจำหน่ายโดยบริษัทเมล็ดพันธุ์ ชาวนาต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคาที่แพงขึ้น นอกจากนี้นะคะ พันธุ์ข้าวที่พัฒนาขึ้นมักจะไม่เหมาะสมกับระบบการทำนาของชาวนานะคะ ทำให้ชาวนาต้องปรับระบบการทำนาของตนไปตามพันธุ์ข้าวที่ตนเองปลูก กระทบต่อวิถีชีวิตของชาวนานะคะ ในขณะที่พบว่าความหลากหลายของพันธุ์ข้าวที่ชาวนาลดลงทำให้การทำนามีความเสี่ยงมากขึ้น ที่จะเกิดโรคระบาดข้าวได้ง่ายนะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องส่งเสริมและพัฒนาความรู้ของชาวนาให้สามารถพึ่งตนเองได้ในเรื่องเมล็ดพันธุ์ค่ะ รวมทั้งการสนับสนุนให้เกิดระบบการผลิตที่เหมาะสม สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวนานะคะ ทำอย่างไรจึงจะได้ข้าวพันธุ์ดีค่ะ จะต้องมีการเก็บรวบรวมพันธุ์ให้มีความหลากหลาย โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีการปรับตัวได้ดีในพื้นที่นั้นๆ เก็บรวบรวมจากภายนอกนะคะ อาจใช้วิธีการแลกเปลี่ยนกับเครือข่ายชาวนาจาก หรือจากธนาคารเชื้อพันธุ์ค่ะ จะต้องมีการปลูกทดสอบพันธุ์นะคะ เพื่อศึกษาลักษณะประจำพันธุ์ คัดเลือกไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป จะต้องมีความรู้ความเข้าใจและมีทัศนคติที่ดีต่อการปรับปรุงพันธุ์ ว่าจะทำการปรับปรุงพันธุ์ไปเพื่ออะไร ต้องเข้าใจว่าการผสมพันธุ์เป็นการเติมลักษณะต่างๆเข้าไปเพื่อสร้างตัวเลือกที่จะเกิดในชั่วลูกชั่วหลานให้มากขึ้นค่ะ จะต้องมีการคัดเลือกพันธุ์หลังการผสมพันธุ์นะคะ เพื่อหาพันธุ์ที่ต้องการ ในขั้นตอนนี้ให้จะใช้เวลาพอสมควรค่ะในการคัดพันธุ์ข้าวค่ะ การคัดพันธุ์ข้าวมีหลายวิธีค่ะ การคัดพันธุ์ข้าวแบบดั้งเดิมที่ชาวนาเคยทำคือ การคัดเลือกข้าวจากแปลงนาที่ไม่มีโรคและแมลงรบกวนค่ะ ไม่มีข้าวพันธุ์อื่นขึ้นปนและการคัดเลือกเก็บรวงที่สามารถไว้สำหรับทำพันธุ์ แต่วิธีการดังกล่าวก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพของเมล็ดข้าวค่ะ เช่น ปัญหาท้องไข่ ความมันวาว เมล็ดร้าว เมล็ดบิดเบี้ยว ข้าวปน เป็นต้นค่ะ จึงมีการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะคะ ซึ่งเทคนิคการคัดพันธุ์ข้าวกล้อง ที่จะเรียนรู้เป็นเทคนิคใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยมูลนิธิขวัญข้าวนะคะ จากการทดลองในพื้นที่ของมูลนิธิค่ะ และเครือข่ายชาวนากลุ่มแสงตะวันจังหวัดพิจิตรพบว่าสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพข้าว และสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวต่อพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการคัดพันธุ์จากข้าวกล้องกันนะคะ วิธีการคัดพันธุ์จากข้าวกล้อง 1. การแกะข้าวกล้องด้วยมือ มีขั้นตอนดังนี้ นำเมล็ดข้าวเปลือกสายพันธุ์ที่ต้องการมาประมาณครึ่งกิโลกรัม ฝัดทำความสะอาดเพื่อให้เมล็ดลีบออกไปนะคะ แกะเปลือกด้วยมือ โดยแกะจากด้านหางของเมล็ดข้าวเพื่อไม่ให้จมูกข้าวถูกทำลายค่ะ เลือกข้าวกล้องเมล็ดสมบูรณ์ตรงตามสายพันธุ์ และเมล็ดมีความมันวาว ไม่เป็นท้องไข่หรือท้องปลาซิวนะคะ ให้ใต้ฐานนะคะ วนประมาณ 100 เมล็ด และนำข้าวเมล็ดข้าวกล้องที่คัดเลือกใช้ไปเพาะเป็นต้นกล้าค่ะ 2. การกระเทาะด้วยเครื่องสีข้าว มีขั้นตอนดังนี้ นำเอาเมล็ดข้าวเปลือกพันธุ์ที่ต้องการมา 1-2 กิโลกรัม จากนั้นทำความสะอาดเพื่อให้เมล็ดลีบออกไป นำข้าวเปลือกไปสีด้วยเครื่องสีข้าว และนำข้าวกล้องที่สีได้มาฝัดค่ะ เลือกข้าวกล้องเมล็ดสมบูรณ์ ตรงตามสายพันธุ์ และเมล็ดที่มีความมันวาวไม่เป็นโรค แล้วก็ ไม่เป็น ลักษณะท้องไข่หรือท้องปลาซิวนะคะ ให้ได้จำนวนที่ต้องการนะคะ แล้วก็นำเมล็ดข้าวกล้องที่คัดเลือก ไปเพาะเป็นต้นกล้าค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ การเพาะกล้าจากข้าวกล้องสามารถทำได้3วิธีคือ การเพาะกล้าในถุงพลาสติกก็จะเป็นการนำเมล็ดข้าวกล้องที่คัดแล้วใส่ในถุงพลาสติกแบบซิป ใส่น้ำสะอาดลงไปในอัตรา ส่วน2ใน3นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำทุกๆวันนะทุกๆ2วันนะคะ ประมาณ 3-4 วันค่ะ จะสังเกตเห็นรากข้าวงอกออกมานะคะ จากเมล็ดข้าวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำเมล็ดที่งอกไปเพาะในแปลงเพาะต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการเพาะกล้าในกระถางนะคะ นำแกลบดำหรือทรายหยาบใส่ในกระถาง3ใน4ส่วนเกลี่ยให้เสมอกัน นำเมล็ดข้าวที่คัดไว้มาเพาะโรยเมล็ดข้าวให้สม่ำเสมอ นำแกลบหรือทรายหยาบโรยทับหนา 1-2 เซนติเมตรและพรมน้ำให้ชื้นพอประมาณค่ะ นำกระถางวางลงบนถาดรองใส่น้ำลงไปในถาดรอง เพื่อรักษาความชื้นและป้องกันมดเข้าทำลายค่ะ หมั่นตรวจรักษาระดับน้ำในถาดรองประมาณ 3 วัน เมล็ดข้าวกล้องจะเริ่มมีรากงอกและเจริญเป็นต้นกล้าหลังจาก นั้นนะคะประมาณ 7-10 วันค่ะ นำต้นกล้าที่ได้ไปเพาะในแปลงขยายต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการเพาะกล้าในแปลงนานะคะ การเตรียมแปลงเหมือนกับการเตรียมแปลง ต้นกล้าทั่วไปนะคะ ปรับ เทือกให้เรียบเสมอกันค่ะ โรยแกลบดำหรือทรายหยาบหนาประมาณ1นิ้วนะคะ ให้ทั่วทั้งแปลงค่ะ โรยเมล็ดข้าวกล้องที่คัดแล้วให้ทั่วทั้งแปลง โรยทับด้วยแกลบหรือทรายหยาบอีกครั้งค่ะ มีการโรยทับด้วยแกลบหรือทรายหยาบอีกครั้งหนาประมาณ1เซนติเมตรนะคะ วัดน้ำให้ชุ่มทั้งแปลงนะคะ แล้วก็ทำร่องน้ำรอบๆแปลงเพาะ เพื่อรักษาความชื้นค่ะ และป้องกันมดเข้าทำลายค่ะ หลังจากการเพาะประมาณ 25 วันสามารถถอนกล้าไปปักดำได้ตามปกติค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณมูลนิธิขวัญข้าวนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ ค่ะบทต่อไปค่ะเป็นการคัดเลือกพันธุ์ข้าวให้บริสุทธิ์ไว้ใช้มั่นใจแท้แน่นอนค่ะ การคัดพันธุ์บริสุทธิ์เป็นการคัดเลือกพันธุ์ข้าวจากพันธุ์ที่มีอยู่เดิมนะคะโดยคัดเลือกจากต้นข้าวที่มีลักษณะตามสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะและขณะที่มีรวงสุกพร้อมเก็บเกี่ยว โดยคัดเลือกมาจากต้นข้าวเพียงกอเดียวซึ่งวิธีการนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดลักษณะทางพันธุกรรมใหม่ๆเพียงแต่เป็นการคัดเลือกหาลักษณะทางพันธุกรรมที่ดีที่สุดที่ปรากฏอยู่แล้วนะคะ คัดเลือกต้นข้าวที่มีลักษณะโดยรวมตรงตามสายพันธุ์ที่คัดไว้จำนวนหนึ่งแล้วเก็บเกี่ยวรวงข้าวแต่ละต้น หรือแต่ละกอแยกกันไว้นะคะวัดความยาวของรวงและนับเมล็ดข้าวในรวงไว้ด้วย ผึ่งเมล็ดให้แห้งสนิทนะคะ แล้วก็เก็บไว้รอฤดูกาลปลูกต่อไปค่ะ นำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้มาปลูกดำเป็นแถวในพื้นที่ 2 คูณ 4 เมตรหรือกว้างกว่านี้รวงและแถวหรือ2แถวนะคะ1แปลงต่อรวงค่ะ คอยคัดเลือกต้นข้าวที่มีลักษณะโดยรวมตรงตามสายพันธุ์ที่ดีที่สุดไว้ นอกนั้นถอนทิ้งไปค่ะแล้วก็เก็บรวงข้าวทั้งหมดรวมกันผึ่งเมล็ดให้แห้งสนิทเก็บไว้รอฤดูกาลปลูกต่อไปค่ะ นำเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดไปปลูกดำลงในแปลงคัดเลือกคัดพันธุ์ขนาด 2 คูณ 4 เมตรนะคะคอยดูแลและคัดเลือกต้นข้าวที่มีลักษณะโดยรวมตรงตามสายพันธุ์ที่ดีที่สุดไว้นอกนั้นถอนทิ้งไปแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวทั้งหมดเอาไว้ปลูกขยายพันธุ์ให้ได้จำนวนมากพอทำพันธุ์ต่อไปดังนั้นเราก็จะได้พันธุ์ข้าวปลูกที่มีคุณภาพและบริสุทธิ์ค่ะ การคัดเลือกพันธุ์ข้าวใหม่ให้มีลักษณะโดยรวมตรงตามสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะแล้วก็บริสุทธิ์ให้สังเกตดังนี้นะคะ 1. อัตราการเจริญเติบโต โตเร็วนะคะเร็วช้าแต่กอ ออกมาน้อยนะคะ หรือแต่กอไม่รู้ จนจบ ตั้งท้องก็มีนะคะ 2. ต้นใหญ่เล็ก ฟ้าสูงปล้องยาว ต้นแข็งอ่อนนะคะ 3. ใบยาวสั้นตั้งตรงกว้างเขียวเข้มจางกาบใบแน่นหลวมนะคะ 4. ตอกใหญ่เล็กออกพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันห่างตั้งเอียงค่ะ 5. รวงใหญ่เล็กยาวสั้นเมล็ดตกไม่ตก 6. เมล็ดใหญ่เล็กยาวสั้นกลมแบนสีเปลือกเมล็ดตรงตามสายพันธุ์สีของฟางข้าวเข้มจางอ่อน 7 นะคะ อายุการเก็บเกี่ยวเลือกต้นพันธุ์ที่มีเมล็ดสุกแก่เก็บเกี่ยวได้พร้อมกันเอาไว้เท่านั้นนะคะ ต้นไหนสุกก่อนหลังไม่พร้อมกันให้ถอนทิ้งค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นการเปิดเคล็ดลับผลิตเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์ การผลิตพืชผักในระบบเกษตรอินทรีย์นั้น ความต้องการพันธุ์พืชจะมีลักษณะไม่แตกต่างจากปกติมากนักนะคะ แต่ลักษณะของพันธุ์พืชเพื่อระบบเกษตรอินทรีย์ ควรจะต้องเป็นพันธุ์พืชที่หาอาหารเก่ง ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และต้านทานโรคแมลงได้มากกว่าพันธุ์พืชปกติทั่วไป การได้มาซึ่งพันธุ์พืชที่มีลักษณะดังกล่าวนะคะ จะมีขั้นตอนของการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานใช้งบประมาณสูงนะคะ อีกทั้งต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้หลายด้านมาประกอบกัน ซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการนำพันธุ์พืช พื้นถิ่นที่เกษตรกรใช้อยู่เดิมมาพัฒนาต่อยอดให้มีลักษณะที่ต้องการค่ะ การผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ การผลิตเมล็ดพันธุ์ในระบบเกษตรอินทรีย์ มีหลักการไม่แตกต่างจากการผลิตเมล็ดพันธุ์โดยทั่วไป เพียงแต่พื้นที่ในการผลิตเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะมีปัจจัยบางอย่าง โดยเฉพาะธาตุอาหารที่พืชมีความต้องการในช่วงของการผลิตเมล็ดพันธุ์ การควบคุมโรคที่อาจจะติดไปกับเมล็ด การควบคุมแมลงที่จะทำอันตรายกับต้นพืชนะคะ และต้องเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดค่ะ การผลิตเมล็ดพันธุ์เป็นการเพิ่มปริมาณเมล็ดพันธุ์โดยคงพันธุกรรมที่ต้องการและผลิตเมล็ดให้มีคุณภาพที่ดี คือเป็นเมล็ดที่มีความแข็งแรง มีความงอกสูง เก็บรักษาไว้ได้นาน การที่จะทำการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชใด จะต้องรู้จักพืชชนิดนั้นให้ดีพอสมควร อาทิลักษณะการผสมเกสร ต้องรู้ว่าเป็นพืชผสมตัวเองหรือผสมข้าม เช่น พืชตระกูลพริกมะเขือ พืชตระกูลถั่ว เป็นพืชผสมตัวเอง พืชตระกูลแตง เป็นพืชผสมข้าม เป็นต้นค่ะ ก็จะมีการออกดอกด้วยนะคะ จะต้องรู้ว่าพืชชนิดนั้นออกดอกเมื่อไหร่ มีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้พืชนั้นออกดอกหรือไม่ออกดอกค่ะ การป้องกันไม่ให้สายพันธุ์อื่นมาผสมกับสายพันธุ์ที่ทำการผลิตเมล็ด ซึ่งสามารถทำได้โดยการปลูกให้ห่างจากพันธุ์อื่นๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรืออาจจะใช้วิธีการปลูกเหลื่อมเวลา เพื่อไม่ให้ออกดอกพร้อมกัน หรือการกางมุ้ง การใช้ถุงครอบ เพื่อป้องกันลมและแมลงค่ะ การถอนพันธุ์ปนหรือพันธุ์ที่มีลักษณะผิดเพี้ยนไปจากพันธุ์เดิมออก ซึ่งต้องทำทุกๆระยะของการเจริญเติบโต ต้องนำออกจากแปลงโดยวิธีการถอน ซึ่งใช้วิธีการตัด ถ้าใช้วิธีการตัดอาจจะมีการแตกยอดออกมาใหม่ได้อีกค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งในขบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ จะต้องเก็บเกี่ยวให้ถูกเวลาและมีวิธีการที่ถูกต้อง ซึ่งจะมีผลต่อปริมาณและคุณภาพของเมล็ด มีสิ่งที่ควรคำนึงถึงคือ ช่วงเวลาการปลูกที่เหมาะสม พืชหลายชนิดปลูกเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี แต่ควรหลีกเลี่ยงที่จะให้ช่วงการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ เพราะนอกจากฝนนะคะจะเป็นอุปสรรคในการเก็บเกี่ยวแล้ว ความชื้นยังมีผลต่อคุณภาพเมล็ด และก่อให้เกิดโรคกับเมล็ดได้ง่ายค่ะ ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเมล็ดที่เหมาะสมคือช่วงที่มีปริมาณและคุณภาพเมล็ดดีที่สุด โดยการเก็บที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปนะคะ หรือช้าเกินจนเมล็ดร่วงหมดค่ะ โรคของเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ เป็นปัญหาที่พบอยู่เสมอในกรณีการผลิตเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ จะพบปัญหาจากการที่โรคเข้าทำลายต้นพืช ทำให้ไม่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพได้ ดังนั้นนะคะ จะต้องมีการควบคุมโรคต่างๆ ในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์โดยมีวิธีการป้องกันและการเกิดโรคในเมล็ดพันธุ์คือ 1. เลือกสถานที่ผลิตเมล็ดให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช และพัฒนาการของเมล็ด ไม่เป็นแหล่งระบาดของโรค 2. หมั่นตรวจดูแปลง ถ้าพบอาการของโรคให้กำจัดออกทันที 3. ฉีดพ่นหรือราดสารชีวภาพควบคุมการแพร่ระบาด เช่น เชื้อราบิวเรีย ป้องกันแมลง หรือเชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันโรคพืชเป็นต้นค่ะ เคล็ดลับนะคะ เมื่อเก็บเมล็ดพันธุ์มาแล้วก่อนการเก็บรักษาต้องมีการลดความชื้นให้เหมาะสมสำหรับพืชแต่ละชนิด โดยทั่วไปควรลดความชื้นภายในเมล็ดให้เหลือไม่เกิน 4% นำไปเก็บรักษาไว้ในภาชนะที่สะอาดและป้องกันความชื้น ควรมีความชื้นสัมผัสนะคะ ประมาณ 45-50% ค่ะ อุณหภูมิประมาณ 10-15 องศาเซลเซียส แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การหาสถานที่ซึ่งมีความชื้นและอุณหภูมิต่ำเป็นไปได้ยากมากค่ะ ดังนั้นเกษตรกรสามารถเก็บรักษาเมล็ดไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา แต่ต้องผนึกภาชนะบรรจุให้มิดชิดนะคะ อย่าให้อากาศผ่านเข้าได้ค่ะ ทำให้สามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ได้นานค่ะ การปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์นะคะ เมื่อทำการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แล้วจะต้องทำการนำเมล็ดออกจากผลหรือฝักนะคะ เช่น แตงกวา ถั่วฝักยาว คะน้า เป็นต้น ในพืชบางชนิดเมล็ดสามารถหลุดร่วงได้ทันทีเมื่อแก่ เช่น ผักกาดหอม ตั้งโอ เป็นต้น ซึ่งสิ่งที่ต้องการนะคะก็คือการคัดแยกเมล็ดออกจากสิ่งเจือปนต่างๆ เช่น เปลือกกิ่งก้านต่างๆ และจะต้องแยกเมล็ดอ่อนออกด้วยนะคะ เมล็ดพันธุ์พืชบางชนิด ก็ฝักจะแห้งเมื่อแก่พร้อมเก็บเกี่ยวนะคะ เช่นถั่วต่างๆ ผักกาดหอม คะน้า กวางตุ้ง และบางชนิดเมื่อแก่นะคะ เมล็ดจะเปียก เช่น แตงกวา มะเขือ มะระ เป็นต้นค่ะ จึงทำให้การจัดการมีความแตกต่างกันค่ะกรณีที่เมล็ดแห้งนะคะ อย่างถั่วฝักยาว จะทำการเก็บเกี่ยวฝักที่แก่เต็มที่มีลักษณะพองเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่ฝักยังไม่แห้งกรอบ นำมาตากแดด 2-3 วัน จากนั้นนำมานวดแยกเมล็ด โดยใส่กระสอบแล้วทุบเบาๆทำความสะอาดนะคะ แล้วนำไปตากอีกประมาณ 1-2 วัน จนเมล็ดแห้งความชื้นประมาณ 10% นำไปเก็บไว้ในภาชนะอับลมค่ะ กรณีเมล็ดเปียกนะคะ อย่างแตงกวาผลที่เก็บเกี่ยวได้จะมีสีเหลือง ทำการเก็บเกี่ยวแล้วนำมาบ่มไว้ในร่ม 3-7 วัน ทำการแคะเมล็ดออกจากผล นำมาหมักไว้ 1 วัน ล้างเมล็ดให้สะอาด โดยเมล็ดที่สมบูรณ์จะจมน้ำ ส่วนเมล็ดที่ลอยจะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ให้ทิ้งไปค่ะ จากนั้นนำเมล็ดออกผึ่งในที่ร่มนะคะ หรือที่มีแสงแดดอ่อนๆจนหมาดนะคะ จึงนำออกมาตากแดด 3-4 วัน และหมั่นพลิกกลับเมล็ด 2-3 ครั้งต่อวันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าตากเมล็ดบนภาชนะที่เป็นสังกะสีในขณะเมล็ดเปียกแล้วนำไปตากแดดจัดทันทีจะทำให้เมล็ดตายหรือเมล็ดไม่แข็งแรงนะคะ ซึ่งจะทำให้เก็บรักษาไว้ได้ไม่นานค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเอกสารการคัดเลือกพันธุ์การผลิตเมล็ดพันธุ์ผักไว้ใช้เองโดยฉันทนาวิชรัตน์นะคะ หัวข้อต่อไปค่ะเมล็ดพันธุ์ดีหรือไม่ตรวจสอบได้ง่ายนิดเดียว เมล็ดพันธุ์เป็นปัจจัยที่สำคัญและจำเป็นที่สุดชนิดหนึ่งในการเพาะปลูกนะคะ ถึงแม้จะมีปัจจัยการผลิตอื่นๆที่ดีพร้อม แต่ถ้าขาดเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีแล้ว ปริมาณของผลผลิตที่ได้รวมถึงคุณภาพส่งปัญหามากมาย กับเกษตรกรนะคะ การใช้ เมล็ดพันธุ์ดี เพาะปลูกเป็นการลดต้นทุนการผลิตเป็นอันดับหนึ่ง เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ดี เมื่อปลูกแล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์มาก เช่น ให้ผลผลิตสูง เป็นที่ต้องการของตลาด ได้ราคาดี ตอบสนองการใส่ปุ๋ย ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี ทนทานต่อโรคแมลงเป็นต้นค่ะ ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่ดี 1. สะอาดปราศจากสิ่งเจือปนต่างๆ เช่น ฝุ่นละออง กรวด ทราย เศษผัก หรือเมล็ดพืชอื่นค่ะ 2. ตรงตามพันธุ์ เป็นเมล็ดที่ไม่กลายพันธุ์ เช่น ตระกูลของมันมีผลสีเขียวอมชมพู เมื่อนำมาปลูกผลเป็นสีเขียวอมชมพูตรงตามพันธุ์เดิมค่ะ 3. ไม่มีโรคและแมลง เมล็ดพันธุ์บางชนิดอาจมีโรคหรือแมลงติดมากับเมล็ด เมื่อนำไปเพาะเชื้อโรคในเมล็ดอาจจะแพร่ไปได้ เมล็ดพันธุ์ที่ดีควรเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรคและแมลงมาแล้วนะคะ 4. มาจากตระกูลที่ดีคือเมล็ดพันธุ์ที่มาจากตระกูลที่ดี มีผลดกดีนะคะ ขนาดและรูปร่างดี มีสี มีน้ำหนักและรสดีค่ะ 5. มีความสามารถในการงอกสูง หมายถึง เมล็ดที่มีความสามารถในการงอกเจริญเติบโต มีอาหารที่จะเลี้ยงลำต้นจนเจริญเติบโตได้ 6. ทนทานต่อโรคและแมลง วิธีทดสอบการงอกของเมล็ดผักนะคะ ในการปลูกพืชผักมีปัญหาหนึ่งที่เกษตรกรประสบอยู่เสมอนั่นคือ ปัญหาคุณภาพการงอกของเมล็ดพันธุ์ เกษตรกรไม่มีโอกาส แน่ใจได้ว่าเมล็ดพันธุ์พืชผักที่ซื้อหามาปลูกในแต่ละครั้งนั้น จะงอกได้มากน้อยเพียงใด หากเมล็ดพืชผักที่ปลูกไปแล้วมีปริมาณการงอกต่ำ หรือมีเมล็ดพันธุ์อื่นปะปนอยู่มาก เกษตรกรจะได้ผลผลิตต่ำไม่คุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงไปในแต่ละครั้งนะคะ รวมทั้งเสียเวลาของฤดูปลูกในแต่ละครั้งไปอย่างน่าเสียดาย หรือบางทีเกษตรกร อาจจะต้องลงทุนเพิ่มเมล็ดพันธุ์พืชชนิดอื่น เพื่อปลูกแซมลงไปให้เต็มพื้นที่ที่เตรียมเอาไว้แล้ว ดังนั้นก่อนการปลูกพืชผักแต่ละครั้งเกษตรกรควรจะให้ความสำคัญในการทดสอบการงอกของเมล็ดพันธุ์พืชผักด้วยวิธีง่ายๆ เพื่อให้ทราบถึงปริมาณการงอกของเมล็ดพันธุ์นั้นๆ และหากได้ทดสอบเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมาปลูกได้ ก็จะทำให้มีการตัดสินใจเลือกซื้อได้ตรงตามความต้องการมากขึ้น ไม่ต้องเสี่ยงซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่ดี ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนลงแรง และเสียเวลาไป นะคะ แต่ได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่านะคะ วิธีทดลองนะคะ 1. เอาเมล็ดพันธุ์ผักใส่ภาชนะ จะเป็นแก้วน้ำขันน้ำหรือจานก็ได้ค่ะ แล้วเติมน้ำลงไป เมล็ดที่เสียจะลอยน้ำ ส่วนเมล็ดที่ดีจะจมน้ำ หากสังเกตเห็นว่ามีเมล็ดที่ลอยน้ำมาก แสดงว่ามีเมล็ดเสียมาก ไม่ควรซื้อมาปลูกค่ะ 2. ใช้กระดาษฟางหรือกระดาษซับตัดให้พอดีกับจานนะคะ วางไว้ก้นจานใส่น้ำพอชุ่ม นับเมล็ด ใส่ลงไป 100 เมล็ดนะคะ แล้วเอากระดาษฟางหรือกระดาษซับปิดไว้อีกที เพื่อภายในเวลา 1-3 วันเมล็ดจะงอกนะคะ นับเมล็ดที่งอกดู ถ้าเมล็ดงอก 70-80% ก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ค่ะ ถ้าเมล็ดงอก 90% ขึ้นไปใช้ได้ดี แต่ถ้าต่ำกว่า 60% ลงมานะคะ ไม่ควรซื้อมาปลูกค่ะ 3. เอาทรายใส่ในจานสังกะสีให้เต็มก้นจานนะคะ นับเมล็ดผักใส่ลงไป 100 เมล็ด รดน้ำให้พอชุ่ม เอาจานอีกใบครอบไว้ หมั่นรดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะคะ ภายใน 3 วันเมล็ดจะงอก นับดูเหมือนวิธีที่ 2 เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ การรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ และต้องควรรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอนะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ปลอดภัยอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ เมล็ดที่ทดลองการงอกนะคะ ควรจะเป็นตัวแทนของเมล็ดทั้งหมด ไม่ควรเลือกเมล็ดเอามาทดลองนะคะ เพราะจะทำให้ได้ผลการทดลองไม่ตรงตามความเป็นจริงนั่นเองค่ะ 2. เมล็ดที่ทดลองการงอกได้ดี แต่เมื่อนำไปปลูกในแปลงปลูกจริงแล้ว เมล็ดกลับไม่งอก กลับไม่ค่อยงอกนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะสภาพดินไม่เหมาะสม ในดินที่มีความเป็นกรดด่างมากเกินไป ดินขาดธาตุอาหารและความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ เกษตรกรจะต้องพิจารณาและแก้ไขข้อบกพร่องดังกล่าวค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ แหล่งที่มาก็คือ www.thaikaset.com นะคะ แล้วก็ขอบคุณชุดคู่มือเกษตรกรรู้ไว้ใช้จริง ชุดความรู้ในการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการลงข้อมูลข่าวสารความรู้วิธีเกษตรในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ